ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ບໍ່ວ່າຈະຢູ່ຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼືຕ່າງປະເທດເນາະ. ໄດ້ຢູ່ບໍ່ໄມເຈົ້າ?
ໄດ້ຢູ່.
ດຽວມັນບໍ່ໄດ້ ມື້ນີ້ສາວກຶ້ມກັບນ້ອງມະນາວກໍຕື່ນມາຫຼັງຈາກທີ່ນ້ອງມະນາວໄດ້ໄປຫາໝໍສັກຢາເນາະ ມື້ວານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າໆ ພາກັນໄປຫາໝໍຕັ້ງແຕ່ 6 ໂມງເຊົ້າເນາະ ໄປລໍຄິວ ກະ ແຕ່ຫາກະຍັງບໍ່ທັນຄິວຄົນອື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຄົນອື່ນກະໄປລໍຢູ່ແລ້ວ ເຮົາໄປກະ ເຮົາໄປຮອດ 7 ໂມງກະມີຄົນລໍຄິວຢູ່ສອງສາມຄົນເນາະ ນ້ອງມະນາວເນາະ.
ສວຍມາຫຼາຍເນາະ. ສວຍມາ ຫຼາຍ ຄົນຫຼາຍ ສວຍມາ.
ຄົນເປັນ ໂອ້ ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ 40-50 ຈັກຄົນກ່ຽວກັບພະແນກຈິດຕະເວດມັນຊິຫຼາຍເນາະ ເພາະວ່າສ່ວນຫຼາຍຄົນກໍມີບັນຫາຜູ້ປ່ວຍທາງຈິດຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍແບບໄປແລ້ວກໍໄປເຫັນໄປນັ່ງແຕ່ລະຄົນ ແຕ່ລະຄົນກໍຫຼາຍເປັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍສັງເກດກັນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກທີ່ນ້ອງມະນາວອັນສັກຢາມາເມື່ອຄືນ ຈະຟັງ ປົກກະຕິນອນນຳກັນຕອນແມ່ເພິ່ນຢູ່ເນາະ ເພິ່ນຊິລຸກຄືນໜຶ່ງສອງເທື່ອສາມເທື່ອໄປເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ.
ນີ້ໄປລຸກໄດ້ຕິ?
ແມ່ນບໍ່?
ໄປລຸກໄດ້ຄືນ.
ແມ່ນ ແບບເພິ່ນນອນແບບຫຼັບ ຫຼັບນິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັບສະໜິດ ອາດຊິເປັນແບບ ເຂົາເອີ້ນວ່າ ເປັນນຳຄຸນໝໍສີດຢາໃຫ້ເນາະ.
ແລ້ວກໍມາຄືນກິນຢາອີກເດ້.
ຫຼັງຈາກທີ່ສີດຢາມາປຶບ ກໍຄື FC ຄອມເມັນເລີຍພີ່ນ້ອງວ່າ ຫຼັງຈາກສີດຢາແລ້ວຊິມີອາການເມື່ອຍເພຍຢາກນອນ ກໍຄືອາການແບບຄື FC ຄອມເມັນເບິດເລີຍ. ແລ້ວກໍລືມ ສາວກຶ້ມລືມຖາມວ່າຕອນຢູ່ລາວເພິ່ນເຄີຍສັກຢາໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ບໍ່? ຢູ່ຄລີນິກ.
ສັກຢູ່ ຢາສັກນຳບ້ານນະ.
ເອີ ຢູ່ຄລີນິກບໍ່ ທີ່ຈະໄປຫາຄລີນິກເພິ່ນສັກຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
ມີແຕ່ໃຫ້ຢາກິນ.
ມີແຕ່ໃຫ້ຢານອນຫຼັບ ຢາກິນ.
ເພາະວ່າໄປຄລີນິກໝໍຢູ່ໄທ ເອີ ໄປອັນພະແນກຈິດຕະເວດໂຮງໝໍໄທນີ້ ເພິ່ນສັກຢາໃຫ້ ສັກຢາໃຫ້ ທີ່ເຮົາບອກວ່າສັກຢາໃຫ້ນ້ອງມະນາວກະ ມັນກະຊິເຫັນຜົນ ມັນຄຸມໃນໂຕເດ້ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະພໍຢາເຂົ້າໄປປຶບ ມັນກະຊິຢູ່ໃນຮ່າງກາຍທຳງານເນາະ. ອັນນີ້ມັນເປັນສານເຄມີທີ່ປັບໃນສະໝອງຂອງນ້ອງແບບບໍ່ບາລານກັນ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ເປັນແບບນີ້ນະ. ແລ້ວກະອີກຢ່າງໜຶ່ງກະ
ກັບເພິ່ນນັ້ນລະ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ບອກວ່າໃຫ້ຄະລຳ ໃຫ້ຄະລຳນີ້ເນາະ ໄປຖາມເພິ່ນເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຄະລຳ ມີແຕ່ເພິ່ນໃຫ້ເຈົ້າບຳລຸງ ຊື້ ຄັນມີເງິນກໍເພິ່ນວ່າຊື້ນ້ຳມັນປາມາກິນບຳລຸງສະໝອງເພິ່ນວ່າ. ເພາະອີກຢ່າງໜຶ່ງນ້ອງມະນາວນີ້ສັງເກດແລ້ວ ສາວກຶ້ມໄດ້ຄຸກຄີມານີ້ 3-4 ມື້ 5 ມື້ ມັກລືມເດີ້ <coughs> ມັກລືມພີ່ນ້ອງ. ຄືເວລາໝໍບອກວ່າໃຫ້ດູແລຕົວເອງຈັ່ງໃດໆ ລາວເວົ້າ ລາວກໍເຂົ້າໃຈຢູ່ ພໍກັບມາລາວລືມໄປເລີຍ.
แต่เวลาเว้าแล้วเราก็สิลืม
ลืมง่ายเนาะ
ลืมง่ายแม่นแล้วก็คือเวลาเฮาโอเคโอเคตกลงกับเฮานี่ แล้วจะเป็นเรื่องใหม่อีกแล้วบัดนะ คือแม่จีน่าบอกแล้วอยู่กับคนป่วยแบบบ่ค่อยสบายไปนี่ เฮาต้องเข้าใจเพิ่นเนาะพี่น้อง เข้าใจเพิ่นว่าเพิ่นเป็นไปนี่แล้วเพิ่นป่วย คือต้องดูแลเอาใจใส่ บ่ถือสาเนาะ คือจั่งคันสู้แล้วกลับเมือบ้านก็ต้องแนะนำแม่เพิ่นในการดูแลลูกเพิ่น แต่เดี๋ยวไปได้พอบ่ติแม่เนาะ เพราะว่าแม่เราก็ดูแลเบิ่งแยงลูกผู้เดียว เอาลูกเป็นป่วยไปมาก็หลายสิบปีเนาะ แล้วก็เมื่อยบางครั้งก็บ่ติเรา เพิ่นก็คนขาดแคลนเนาะพี่น้อง เฮือนซานทุกข์ยากขาดเขิน บ่มี อย่าเว้าแต่ดูแลลูกเนาะ ข้าวก็จะกินแต่ละปีก็ยังอึดบ่น้องมะนาว
อึด บ่มีข้าวกิน
เออ สิให้มันดูแลลูกก็ยังเมื่อยเนาะ บางเทื่อเพิ่นก็ฮ้ายแหน่เนาะ
ฮ้ายแล้ว
น้องชายแชทมาว่านี่ บ่ต้องเป็นห่วงว่ะ ให้เพิ่นเซาจากเมือเด้อ เพิ่นเที่ยวเพิ่นเล่นสบายใจก่อน ชื่อหยังน้องชายจ้ะ
เตอ
เตอบ่
ผู้เอื้อยแอม เอื้อยมัน
บาดนี้พอจะมีเวลามาอยู่นี่เนาะ <coughs> พอจะมีเวลามาอยู่นี่ มีเวลาให้ตัวเอง คือแม่ฮักอยู่อเมริกาเว้าเนาะ คือเสียลาเว้า จะมีเวลาให้ตัวเอง แม่มีเวลาให้ตัวเองพักผ่อน แม่ก็สิอารมณ์ดีจิตแจ่มใส เพราะว่าบ่ได้เครียด บ่ได้ซีเรียสเรื่องลูกเนาะพี่น้องเนาะ มีคนดูแลซอย อย่างแม่จีน่าดูแลซอย สาวกึมดูแลซอยเนาะ แล้วก็เพิ่นก็อารมณ์ก็สิดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าอยากให้เข้าใจแม่เพิ่นเนาะ แม่น้องน้ำเต้านี่ แม่น้องมะนาวนี่ เผลอๆเบิ่งไปเบิ่งมาเราค่ะว่า เราก็มีความเครียด เผลอๆเราก็เป็นโรคซึมเศร้า เพราะว่าอุกใจเครียดเรื่องลูก บ่มีที่ปรึกษาหารือ แต่ว่าพี่น้องเวลายูทูบไปถ่ายแล้วมักไห้ แล้วมักน้ำตาไหล คือสาวกึมเป็นคนที่เป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้านี่ สิมักน้ำตา
แบบ ปวดใส่กับบ่เศร้าว่ะเนาะ เพราะซำนี้อะ
แม่น คนที่เป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้า สมมุติคือแม่น้องมะนาวเป็นนี่ ลาวสิมักไห้ง่าย น้ำตาลาวสิโมง กับเราบอกว่าเรามัก เราว่าเราเมื่อย เมื่อย เมื่อย เมื่อยเพลีย เราเมื่อยเพลียนี่ คนเป็นโรคเครียดนี่ คือสาวกึมนี่มักเมื่อย เวลาเมื่อย เมื่อยบ่ได้ฮู้สาเหตุใด เมื่อยคือใจสิขาด คือคนเป็นโรคหัวใจนี่นะ
เมื่อยบางแฮงอะติ
เมื่อยว้ายว้าย เมื่อยบำบำบำเขา แบบคือสิตายเลยพี่น้อง แต่ว่าบัดมันเซาก็เซาเด้ มันสิเป็นเวลาเฮาเครียด อารมณ์พาเครียดพาเป็นแล้วก็สิเป็น เพราะฉะนั้นเวลาน้องมะนาวมาอยู่นี่กับสาวกึมนี่ แม่ก็มีเวลาพักผ่อน มีเวลาให้ตัวเอง คือไอ้ฮักเว้าแหละ เออ เสียลาเราแนะนำเนาะ หนึ่ง น้องมะนาวมีเวลาให้ตัวเอง สอง แม่ก็มีเวลาให้ตัวเอง ต่างคนต่างมีเวลาให้ตัวเอง ก็แยกกันอยู่ พอกลับไปหากันสภาพจิตใจดีขึ้น เสียหายทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิดีขึ้นตามๆกันนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ได้รับการแนะนำจากเฮาไปตื่ม หลังจากที่กลับเมือนะ แล้วก็จากน้องมะนาวก็ดีขึ้น เพราะว่าสิได้กินยา กินยาไปเนาะ กินยาไปอันจนตามหมอบอกกินยา 2 อาทิตย์
คำไข้กับเมือได้เนาะ
ฟังสิเว้า เห็นบ่พี่น้อง หมอสั่งว่าให้ติดตามอาการ ยังถามว่าคำไข้กับเมือเลยเนาะ ยังใช้คำเก่า เราลืม เราลืม
บ่แม่นลืม อยากเมือ
เข้าใจอยู่ แต่ว่าหมอสั่งเจ้าให้เจ้ารักษาโต สภาพแวดล้อม จิตใจ สภาพแวดล้อมใหม่ๆ มันสิให้เจ้าดีขึ้น จิตใจเจ้าเข้มแข็ง เจ้าไปอยู่หม่องเก่าเจ้าก็สบาย เจ้าบ่ต้องย้าย ว่าก็อยากเราหาว เราก็หาว
หาวนอนได้
คืออยากให้เจ้าอยู่บำบัดสภาพจิตใจสภาพแวดล้อมเจ้านี่ มันพอหมอบอกว่านี่บ่จือบ่ 2 อาทิตย์ ยาที่หมอซักให้ ทั้งยาซักยากินพี่น้อง 2 อาทิตย์มันสิออกฤทธิ์เห็นผลชัดเจน คือน้องมะนาว น้องมะนาวจะมีอาการเห็นผลชัดเจนคือดีขึ้น ดีขึ้นจากแต่ก่อน พอสาวกึ่มถามคือเอื้อยฮัก เอื้อยฮักโทรมาจากอเมริกาเว้าถามว่า คุณหมอว่าอันยานี่ จะเห็นผลออกฤทธิ์ชัดเจนประมาณจักมื้อ 2 อาทิตย์ยาฉีดจะเห็นผล คืออารมณ์เราจะปกติ แล้วก็คือบ่โมโห แล้วก็บ่หงุดหงิด บ่หยังซี้นะ หมอบอก ก็เลยต้องติดตามผลอยู่นี่จนกว่าจะฮอด 2 อาทิตย์ แล้วก็เพราะว่าถ้าสมมุติอาทิตย์หนึ่งเนาะ น้องมะนาวยังคือเก่า หรือว่าหลงๆ ลืมๆ เว้า แบบคือจั่งเรามักลืมนะพี่น้อง เว้าแล้วเราก็ลืม สาวกึ่มสังเกตแล้ว สาวกึ่มอยู่กับเรา สาวกึ่มสัมผัสได้ คือลางเทื่อเราไปเข้าห้องน้ำ เราบอกว่าเขาไปล้างห้องน้ำก่อน เขาลืมล้าง แล้วมักลืม ลืม ขี้ลืมหั้นนะ แต่ว่าเรื่องบางเทื่อก็คือปกติเฮาเบิ่ง แต่ว่าก็ต้องใส่ ถ้าคนใส่ใจเวลาอยู่นำกันนี่สิฮู้เลยว่า แบบนี้แหละพี่น้อง แล้วก็สังเกตทุกอย่าง สาวกึ่มสังเกตเก็บกำอยู่กับเราเนาะ จนแบบกลางคืนนี่ก็เราเองบ่ได้หลับ อยู่กับเรา จนเมื่อคืนนี่ขึ้นเทิงเฮือนเนาะ นอน 5 ทุ่ม นอนบ่หลับ มางุมมือเพิ่น เพิ่นนอนหลับก้นสอดสอด น้องมะนาวหลับ หลับลึกอีหลี
หลับคักแล้ว ไปสอนหัวจะขึ้นแดน
บ่ได้สอนหัวเมือ ป้าโธ่ ฝันยังเมื่อคืน
ได้ฝันยัง
นอนหลับฝันดีเนาะ สบาย แม่จีน่าว่าสิพาไปปฏิบัติธรรมใส่ชุดขาว เพิ่นว่าให้จิตใจสงบ ให้จิตใจแบบ จักจั่งใดเนาะ เพิ่นว่า
มื้ออื่นนี้แหละเนาะ แม่นบ่ มื้อพฤหัส
เพิ่นว่าเจ้าว่าแนวใดแม่จีน่า
ไปสิซื้อชุดขาวให้นุ่งเพิ่นน่ะ ชุดขาวบ่ได้ชุดขาว
แม่ขาวบ้านเฮาหั่นเด้
เออ
ปฏิบัติธรรมบ่เพิ่นว่า แบบได้ปฏิบัติธรรมเพิ่นว่าจะฟัง
แบบไปไหว้ไอ้นั่น ไปใส่บาตรหยาดทุกข์คุณน่ะ
นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิ
เพิ่นก็มีอาการเซื่องซึมเนาะ ฉีดยากินยาพี่น้อง
เจ้าก็ไปแล้วบ่มื้ออื่น
ไปนำกัน เพราะยานี่คือเริ่มต้นใหม่เบิดเนาะพี่น้อง ยาเก่า ที่ว่าถือมาจากประเทศลาวนี่เพิ่นบ่ใช้แล้ว เพิ่นปะเบิดเนาะ ปะเบิด แต่ในระหว่างคะแนนว่าช่วงอาทิตย์หนึ่งที่น้องมะนาวกินยา ถ้าอาการดีขึ้น เฮาก็สามารถไปปรึกษาหมออีกได้ว่าสามารถ หมอก็สิลดยาหรือเพิ่มยาให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอาการมันบ่ดีหรือดีขึ้น เพิ่นสิเบิ่งตามอาการของ เพิ่นสิวินิจฉัยวิเคราะห์ แล้วก็คัดกรอง สิ่งที่น้องมะนาวเป็น เพิ่นสิแนะนำดอก พยาบาลเอง คุณหมอเอง เพิ่นสิเบิ่งตัวจริง เบิ่งตัวจริงนะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ กะน้องมะนาวก็บ่มีหยังหลายนะ ฮักสดชื่นแจ่มใสขึ้น ฝากติดตามเนาะว่าแต่ละมื้อเฮาสิไปไส สิพาน้องมะนาวเฮ็ดกิจกรรมหยัง สร้างสิ่งใหม่ๆ สาวกึ่มอยู่นี่ สาวกึ่มก็บ่มีหยัง สิพาเพิ่นซอยพี่จีน่าเมี้ยนเฮือน แล้วก็เว้ากันไว้ว่าว่างๆ กะเพิ่นอยากไปนครพนม พี่น้องเพิ่นถาม
อยากไปอยู่
นครพนมเพิ่นอยากเห็น เพิ่นบ่เคยเห็นจักเทื่อบ่ เออ งานธาตุงานหยังก็บ่เคยไป
ไปธาตุอีห้างแต่หึงเลย
ธาตุอีห้างเคยไป แต่บ่เคยไปนครพนมเนาะ FC ถามว่า อันติดต่อสาวกึ่มบ่ได้ ID ไลน์สาวกึ่มไว้อยู่ในคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ID ไลน์จะอยู่ในคลิป อยู่ใน สาวกึ่มสิขึ้นไว้ให้ ถ้ามีหยังสิติดต่อ มาเยี่ยมยามน้องมะนาวอยู่จังหวัดมุกดาหาร อยู่ขนส่งเนี่ยพี่น้อง หรืออยากมาหา หรืออยากฝากของกินของใช้น้องมะนาวก็ได้เบิดเนาะ เสื้อผ้าหน้าแพร สาวกึ่มมาสุดมาสามชุดพี่น้อง ว่าสิได้เมือไว เอาสุดมาสามชุด ซักไปซักมา ใครแต่อันพี่จีน่ามีเครื่องซักผ้านุ่ง แล้วก็ 3-4 มื้อสาวกึ่มก็ซัก ฟังเบิ่งว่าคันแน่ว่าน้องชายมาเยี่ยม ลูกศิษย์มาเยี่ยมน้องมะนาวก็สิให้ซื้อเสื้อผ้ามาให้เนาะ เพราะว่าเฮามาอยู่นี่ก็เฮาก็ประหยัดอยู่ประหยัดกินเนาะ บ่ได้ซื้อฟุ่มเฟือย เสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่ได้ซื้อ เกิบจนขาดพี่น้องใส่ น้องมะนาวก็เกิบ อันน้องมะนาวใส่ด้วย FC เบิ่งว่าสิซื้อเกิบให้ใหม่ ถ้าเมือก่อนสิจังไปซื้อ เพราะว่าเฮาอยู่นี่ยังอีกโดนเนาะ เฮาก็ใช้เงินอย่างประหยัดพี่น้อง อย่างมีคุณค่า ทุกบาททุกสตางค์ของผู้ใหญ่ให้มาเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งเกิบน้องมะนาวเป็นแนวใด เกิบเพิ่นก็รุ่นอีแตะ รุ่นอีแตะ เป็นรุ่นแบบทน รุ่นนี่ทนเนาะน้องมะนาว
ถือแต่เหิงแน่นี่
ไผซื้อให้
เกิบอันเกิบไว้ใบให้
สบายเอาให้เจ้า
เราบ่ถือแล้วให้ โอ้ แต่แม่ถือก็ใบได้ให้
ไม่นุ่งส่งได้เหมือนนุ่งส่งเขากึ่มซื้อมาให้ มาเดี๋ยวพี่จีน่าสิแต่งให้ แต่งหน้าให้เหมือนใหม่ หน้าเหมือนใหม่ดาวิกา เบิ่งใส่สะเพิ่นให้เบิ่ง เนี่ยเกิบเพิ่น
น่ะเกิบ
เกิบว่านี่ เดี๋ยว อย่าเบิ่ง เกิบเพิ่น เกิบเพิ่น แต่งตัวเพิ่น ยิ้มหน่อย ไป เดี๋ยวสิพาไปขึ้นรถ ไปกินข้าวเปียกนะพี่น้องเนาะ
เอาไปบ่อน
ไปค่ะพี่น้อง แต่บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง กะมาลงอัปเดตอาการน้องมะนาวให้พี่น้อง FC ฟัง หลังจากที่กินยาเนาะ กินยาเมื่อวานนี้ แล้วก็อาการดีขึ้น พอไหมไม่ลูก คำแพง เพิ่นก็มักสวยมักงามพี่น้อง มันจะมักแต่งหน้า หลังจากที่อาการดีขึ้น ตามที่ได้กินยาหมอเนาะ หมอคนไทยเพิ่นก็เก่งเนาะพี่น้องเนาะ สาวกึ่มกะบ่จักแนวสิเว้าเนาะสาวกึ่มกะ ดีใจเนาะที่ว่า ได้พาน้องมะนาวมาหาหมอเนาะอาการก็ดีขึ้น ตามลำดับของนางเนาะ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนใหม่ เฮ็ดอิหยังใหม่ๆเนาะแล้วก็สร้างเขาเอิ้นว่า ความจดจำใหม่ๆเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนทุกคนที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูสาวกึ่มเนาะ แล้วก็การอยู่การกินการไปการมาเนาะ <coughs> ดูแลเนาะแล้วก็ support น้องมะนาวแล้วก็ครอบครัวน้องมะนาว ขอบใจหลายๆ FC ที่เนี่ยฮักทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์มาติดตาม มาเบิ่งเนาะสาวกึ่มก็อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ มาเว้าในคลิปเนาะอาจสิบ่ได้ตอบแชททุกแชทเพราะว่ามันคอมเมนต์หลายเนาะมีแต่สิอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็มาตอบในคลิปเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ยังสิอยู่อีกหลายมื้อพี่น้องเอ้ยจนกว่าอาการจะดีขึ้น ตามลำดับ จิตใจเข้มแข็งก็ยังสิพาน้องเมือเนาะสาวกึ่มก็เสียสละทางเวลาเนาะ เสียสละทางการงานเจ้าของว่าอยู่เฮือนแต่บ่เป็นหยังเนาะเฮาเสียสละถ้าคนหนึ่งดีขึ้นหายเนาะเฮาก็ดีใจเนาะคือว่าเป็นบุญกุศลอย่างใหญ่หลวง ที่เฮาได้สร้างเฮาได้เฮ็ดเนาะ คือ FC คนหนึ่งคอมเมนต์มาแล้วถึงเฮาสิมีเงินมีคำถ้าเฮาบ่สร้างบุญกุศลคนมันก็บ่จดจำเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ คือสาวกึ่มกันเป็นคนเว้าโผงผางเว้าห้วนๆแต่สาวกึ่มเป็นคนจริงใจเนาะ จริงใจให้ FC ทุกคนแล้วก็จริงใจให้กับน้องมะนาวเนาะหน้ากล้องเป็นอันนี้สาวกึ่มหลังกล้องก็เป็นอันนี้ให้ความฮักความเมตตา แสดงความฮักกับเพิ่น เฮาต้องแบ่งปันความฮักกับเพิ่นและเพิ่นชู้ว่าเฮานี่ฮักเพิ่นจริงใจกับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสัมผัสได้ สัมผัสด้วยใจ แล้วก็สาวกึ่มก็เช่นกันเนาะอยากให้ FC ทุกคนเข้าใจสาวกึ่มบางเทื่อ สาวกึ่มอาจสิว่าบ่หวานเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง คลิปนี้สาวกึ่มกะสิพาน้องมะนาวไปกินข้าวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้อง ฝากตู้ซิดปันสุกนำเนาะเพิ่นก็เป็นผู้สมทบในการช่วยเหลือมาทางผู้ใหญ่ทางเพิ่นเนาะตู้ซิดปันสุก แล้วก็ตู้คำปันสุกพี่น้องเอ้ย แล้วก็ถ้าผู้ใดอยากฝากอาหารการกินก็ได้เนาะหับเบิดสิมากินกับแม่จีน่าอยู่ห้านนี่แหละอาหารทะลงทะเลเริ่มมี FC อยู่ทางใต้ทางหยังทางทะเลนะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้งามหน่อยหนึงแม่จีน่าแต่งหน้าแต่เช้าไปอยู่ใกล้เพิ่นแหละเขาว่าอู้สาวกึมแต่งหน้าแน่ รู้สึกว่า สวยสู้แม่จีน่าไม่ได้นะพี่น้องก็เลยแบบอยากงามคือเพิ่นเนาะ อยากงามคือเพิ่นเนี่ยก็แต่งแน่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแนมทางหลังแนมแนม อ่ะไปเดี๋ยวจะไปขึ้นรถกันเลยก็หลายแย่ห่างพอสมควรแหละไปพี่น้อง แนมมาสิ ยิ้มหน่อยสิเห็นไหมแม่จีน่าบอกก็ยิ้มนะแดยิ้มนะแด ยิ้มนะแดยิ้มนะแด จะได้เนี่ย กดเอามาแบ่งเอาในหนาเอาคนนี้มาแบ่งเอาในนี้ <laughs> ต้องอยากหนาหน่อยๆคือน้องมะนาว
ถ้าอย่างก็บ่ได้เบิดง่ายเลย
อืมแม่นโอ๊ยทานยังกระบดง่ายบ่หนาหน่อยนะพี่น้องเอาไปจักได้พี่น้องไปเอาแซงไปลูก พาน้องมะนาวไปกินข้าวก่อนพี่น้อง
น่าจะไปซื้อถุงสร้างซื้อบ่
ซื้อได้เบิ่งก่อน เขายังบ่เปิด เขาเปิดมื้อแลง แป๊บนึง กระแจอยู่ในอันน่ะ สาวแสง กระแจอยู่ในกระเป๋ามานี่ มีติดตามเนาะ ดูแลน้องมะนาวซอยกัน กลางค่ำกลางคืนกะนอนหลับสนิทกะบ่ได้เนาะพี่น้อง ต้องอยู่นำกัน เพราะว่าเฮาคนเฮาพาเพิ่นมารักษาแล้วก็อยู่ในความปกครองของเฮาเนาะ เฮาก็ต้องดูแลให้ดีที่สุด เห็นบ่ เบิ่ง โทษในกระเป๋าเงินบ่จัก กระเป๋าเงินค่ะพี่หญิงป้าโลด เด้ สาวกึ่มก็ลืมเด้พี่น้อง ลงหน้าลงหลัง เด้ เกิบก็สิบ่ใส่พี่น้องเอ้ย สิไปแล้วบัด พี่จีน่าเดี๋ยวไปก่อนเด้อ ซื้อข้าวเปียกมาฝากเด้อ พี่จีน่าเพิ่นยังบ่อยากเข้ากล้องเนาะพี่น้อง เพราะเพิ่นยังบ่ได้แต่งหน้า เพิ่นย่างไปรถแล้ว รถสาวกึ่มก็จอดอยู่หน้าบ้านพี่จีน่าพี่น้องเอ้ย หญิงแสงเปิดประตูเพิ่นแน่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามกันอยู่ฮ้านข้าวเปียกเนาะ เพิ่นอยากติดใจข้าวเปียกมุกดาหารพี่น้อง มื้อนั้นนางก็กิน นางว่าแซ่บ นางว่า มื้อแม่นางมา น้องมะนาวอยากกินอันข้าวเปียก เดี๋ยวพาน้องไปกินเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันเลยทุกคน ขึ้นแล้ว ขึ้นทางนั้น รู้จักเปิดประตูเองได้บัดนี้ ตะกี้มามื้อตะบิดยังบ่รู้จักหยัง ยังแบบเออๆ อยู่ รู้หมดค่ะ วันนี้รู้หมดแล้ว ห้ามเมารถ ห้ามอ้วกนะจ๊ะหนู มื้อน่ะคือเมา มื้อน่ะมันไกล เพิ่นว่าไปหลายหม่องหลายบ่อนเนาะ เออ เดี๋ยวสิพาไปกินข้าวเปียก ข้าวเปียกอยู่ในเมืองมุกดาหารนี่ขายดีดีพี่น้อง คนหลายๆ เด้
ข้าวเปียกข้าวมีบ่
อยากกินข้าวเปียกข้าวบ่ ข้าวเปียกข้าวบ่มี มีแต่ข้าวเปียกเส้น คันเจ้าอยากกินข้าวเปียกข้าว เดี๋ยวข้อยสิซื้อให้ก็ได้ ซื้ออยู่นี่ คันอยากกินข้าวเปียกข้าวกะไปซื้ออยู่นี่แหละนี่
เอาไปเจ้า
แล้วแต่เจ้า เจ้าสิกินตัวใด
ไปกินกับไป
นี่ <laughs> ให้หน่อยพี่น้อง เปลี่ยนไวเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเปลี่ยนปึ๊บปั๊บ
เปลี่ยนไวเนาะ
แม่น
ต้มข้าวเจ้าได้กินมื้อจะซื้อมาให้แม่มันแซ่บ
เดี๋ยวอยากกินข้าวเจ้า ข้าวเปียกกุ้ง ข้าวเปียกกุ้งนะ อ๋อ พี่น้องก็จะกินข้าวเปียกกุ้งน้องมะนาว เดี๋ยวสาวกึ่มพาน้องมะนาวไปกินข้าวนะคะทุกคน คันเว้าหยังนี่จื้อจื้อเด้พี่น้อง เพิ่นสิใส่ใจในสิ่งที่เพิ่นอยากกินน่ะนะพี่น้อง คันเว้าแล้วต้องพาเพิ่นไปให้ได้เด้ สัญญาแล้วทำให้ได้เนาะ คือแต่มื้อนั้นสาวกึ่มว่าสิพาเพิ่นมาโฮงหมอ เฮาอยากไปแต่โดนๆ แหละสาวกึ่มเด้เพิ่นว่า ไปก็อยากให้ไปแล้วเนาะ อยากให้เซา พี่จีน่าว่าเขาต้องเข้าใจเพิ่น เพิ่นเป็นจังซั่นเว้าแล้วก็ลืม เว้าแล้วก็ไปเนาะคือบ่จ่อยเนาะจักบ่บ่จ่อย
จ่อยใช่
บ่จ่อยเว้าแล้วก็ไปหั่นเด้
อืม
นำ YouTube เห็นบ่
บ่ได้เบิ่ง
เอา ว่าเราดังในโซเชียล TikTok อะเด้
เราบ่มีโทรศัพท์
อ๋อ
เบิ่ง
เว้าแล้วก็ไปเพิ่นว่าโอ้พี่น้อง FC ไอ้ผู้ใดเนาะใจดีซื้อโทรศัพท์ให้น้องมะนาวข่อยนี่เราอยู่ในโทรศัพท์พอได้เบิ่งเพลงฟังเพลงเราอะพอได้ดูหนังฟังเพลงเรา เงินนำสกึ่มกับบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะผู้ใหญ่ซอยก็ไว้รักษาไว้เป็นต่อยาให้น้องมะนาวเนาะ โอเคไปกันเลย เดี๋ยวขับรถกันค่ะพี่น้อง มาแล้วพี่น้องชิมก่อน เป็นไง จาง ตอนนี้ห้องกึ่ม เปียกมุกดาหารพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องใครอยากกินมาเด้อมาเด้อ เพิ่นจมอยากจัดให้เลยเนาะพี่น้อง พอแซงใส่ไข่ มันอยากมี คุณแม่คนใหม่มาบริการน้องมะนาวนะคะทุกคน <laughs> เปลี่ยนกันสองคน อย่าใส่หลายเด้อใส่น้อยหนึ่งเด้อ ชิมมันก่อน บ้านเฮาเส้นน้อยๆเนาะบ้านเพิ่นเส้นใหญ่ๆเนาะ ใส่เขาหน่อยเฮ้ย พอ เจ้าว่าจ้างบ่แซง แซ่บบ่ แซ่บน้องมะนาว บริสั่งเลือดมาใส่เนาะเลือดก็มีแบบ เลือดไก่ บอกเบาอะไร ใส่น้ำตาลแล้ว พอดีป่ะ
ฮะ
พอดีป่ะ ใส่เลือดพิเศษ กินเข้าไปอ่ำ กลับเมื่อน้องมะนาวกะสมสีอ้วนเนาะพี่น้องเนาะพอดีงามเลยพี่น้องเอ้ย FC เห็น FC อยากติดตามน้องมะนาวทุกอย่าง อร่อยเพิ่นนะแซ่บเพิ่นนะ ก็คือน้องออนนี่แซ่บน้องออนเนาะ ลืมมาขาตั้งกล้องมาด้วย อื้อหือ อื้อหือ น้องมะนาวว่าแซ่บ เบิดบ่นี่ เจ้ากินเบิดบ่
เบิดอยู่จักหน่อยหนึ่ง
ฮะ
เบิดอยู่จักหน่อยหลายบ่
เออเนาะ บ่หลาย บ่อิ่มสั่งใหม่เด้อ
พอดีเลยจ้ะ
กินแล้วก็อ้วนเนาะ เจ้าบ่กินบ่เลือด คนน้องมะนาวแซ่บ มันส้มหน่อยหนึ่ง กินน้ำใส่ กินซ่าๆ อย่ากินไวลูก มันจะสมัครนะ
มาไหนแบบ
เจ้ากินซ่าๆ มันสมัครก็กินไว เดี๋ยวจะสดใสสดใส บ่ต้องฟ้าว กินซ่าๆ โอ้ย อยู่หูอื้อไปยังก่อน หูอื้อ คนหลายๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งใส่เบิ่งบรรยากาศ ให้น้องมะนาว ให้น้องมะนาวกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง คนหลายๆ เบิ่งนี่พี่น้อง ขายดีเลยพี่น้องหั่น แม่น มื้อนี้บ่หลาย มื้อมาปีใหม่ ป๊อ จนว่าสั่งครึ่งชั่วโมงจะได้กินเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจสาวกึ่มแหน่ พบกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี สบายดี